ชือกฟาง
ไม่
เหรอ
หนังยางจะเส้นสวยมาก แล้วต้องมัดให้ดีๆ
อืม
ให้เส้นขนานกันไม่ให้รอยแตกแล้วมันจะออกมาขึ้น
ใช้สีอะไรเนี่ย ใช้สีอะไร
สีย้อมเย็น
อืม
เอารอสีอื่นก่อน
มันไม่ต้องไปต้มแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
สมัยผมต้องต้มด้วยนะเพราะว่าจะได้ติดนานๆ
ทำสัตว์นี่สัตว์นี่
อันนี้ก็จะมีความสวยงาม
ต้องจุ่มลงไปป่ะ
จุ่มน้ำเกลืออย่างเดียว แต่อันนี้จะไม่จุ่มนะให้แห้งเลย
มีความเป็นวินเทจของสี
อ๋อจุ่มจุ่มน้ำเกลือก็จะได้นี่เลยติดนานๆใช่ไหมแต่ซักแรกๆก็จะสีตก
แช่เกลือไปก่อนคืนนึง
เออแต่ซักแรกๆสีตก
อ่ะไปด้านล่างหนูไม่ต้องจุ่มมาก ไปด้านข้างได้แล้ว หนูเอาสีฟ้าสีข้างผู้ชาย
โอ้ไม่เห็นนานเนาะแบบเนี้ยทำมันตอนสมัยเรียนน่ะ
แต่สมัยเรียนเราทำผ้าบางๆเนอะ
เขาบังคับให้ซื้อเสื้อเนี่ยเป็นตัวเนี่ย
เหมือน อืม
อีกอันหนึ่งที่เรียนคือ กัดกระจกนั่งนั่นน่ะกรีดกระจกอะ
ต้องไม่ลงทุนมากพี่จะสอนเขียนเขียนลายสีทอง
แกะสติกเกอร์ แกะสติกเกอร์กัด
อย่าทำให้
ไม่ใช่เวลาเขาถ่ายวิดีโอไม่ได้รู้เรื่อง
กระจก
เออ
อ้าว
เออสวย
ดังแล้ว
ได้ไหมลูก
ได้ไปอยู่ในช่องครูครูต้องเอาไปลง YouTube นะ
ครูต้องบอกครูโย
ว่าสีนี้หมดเรียบร้อยเลยค่ะ ครูโยต้องเอาคลิปเมื่อกี้ไปลง YouTube นะ
ลงค่ะ
ต้องลง YouTube
ไม่ไม่ต้องจุ่มสีฟ้าด้านข้าง